สวัสดีครับ วันนี้ผมมาแจกรหัส ยศอะไรเนี่ยผมลืมละ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ โอ้ยอึก
เอ้ยหลานไม่ติด
เดี๋ยว เดี๋ยวผมเขียนรหัสเสร็จ เดี๋ยวตัดคลิปไปตรงนั้นเลยครับ โอเคครับ กลับมาแล้ว นี่คือรหัสนะครับ รหัส ผมจดเลยนะ นี่เดี๋ยวผมเข้าให้ดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยว ดูนะดูนะ ดูดูดู
จำเรื่องปีศาจในห้องน้ำได้มา เห็นไหมมันแค่แอ่งน้ำ
แล้วหนึ่งสองสาม ก็แล้วก็ต่อไปครับ
มาอยู่นี่ ไม่ต้องสงสัยเลย มันมีไว้สู้กับสัตว์ประหลาด
เดี๋ยวปึ๊บ นี่เข้าได้ละ โอ้ยอึก เนี่ยเข้าได้นะฮะ
ยศเพชรมีเกมอะไรบ้าง
เนี่ยเข้าได้จริงๆละผมไม่ ผมไม่ได้ pb แล้วนะครับ ผมก็เลยยกให้คนอื่น นี่คือรหัสนะฮะยศเพชร
โคตรยาก
นี่จะชื่อ จะชื่อว่าคนไร้นามนะครับ โอเคครับ
โอ้ยศเพชร
โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ แค่มาแจกรหัสแค่นั้นแหละครับ
โอ้ยได้ละ